สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เสมอคือทาน ศีลภาวนา ทานเป็นอันดับแรกเพราะทานเป็นสิ่งที่สำคัญ ทัทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ว่า เป็นผู้ให้ สุขใจ เป็นที่สุด เพราะเป็นจุดแห่งความดีที่เสกสรร ให้รอยยิ้ม ให้อภัยให้แบ่งปัน อย่าให้ทุกข์แก่กันเท่านั้นพอ เราอย่าไปให้ทุกข์เขา อย่าไปให้ความไม่ดีกับเขา เราให้รอยยิ้มให้อภัยดีเป็นที่สุด แต่อันไหนเป็นความทุกข์อย่าให้เขา ดีที่สุดแล้วขออนุโมทนา
ฝากกดติดตามและ Subscribe ช่องชามความรู้กันด้วยนะครับ